In your desert sky, I could be the fire in your darkest night. I could be your curse or your angel. It's all in how you love.
ฉันยังอยู่ตอนเช้าเช้าที่ดูเงาเงาเหมือนกับโลกที่มีฟิลเตอร์สีเทา แม้อากาศจะหนาวแต่พอมีแดดก็ร้อนฉันยังคงนั่งมองดูตรงที่เก่า ฟังดูเหมือนละคร
นี่ละสิ่งที่เขาไม่อาจมี คือแรปที่เฉียบคม ขอจุบหนึ่งทีก็เธอจิ้มลิ้มละเอียดมนแต่ดันนิสัยชอบเหยียดคน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไว้ชัวร์แล้วเราจะเข้าไป ซ่าแต่แบบสั้นๆก็ยังไม่ค่อยมั่นใจ ซ่าแต่แบบพันไม่เจอเธอแล้วหัวใจเต้นทีซ่าแต่แบบวันๆมันเลยต้องถอยถอยทุกทีถึงจะแบบ
สองมืออยู่ไหนสองมือสองมืออยู่ไหนสองมือ One two three go.
คุณครูครับ คุณครูครับ ผมมีเรื่องอยากจะถามคุณครูครับ คือสมมตินะครับ สมมติ สมมติคุณครูเป็นเด็ก สมมติว่าตอนยังเล็กคุณครูไปซนจนจานมันแตก คุณครูก็เก็บเรียบร้อย คุณแม่ก็ยังไม่รู้
เด็กอ้วนมันดูไม่ดีงั้นเป็นเด็กพี่ได้ไหม เบื่อไหมที่ต้องทนเหงามาเป็นแฟนเราก็ได้นะ
หนูรอพ่ออยู่ พ่อกลับบ้าน พ่อกลับบ้าน ก็บอกกับหนูว่าจะรีบมา แม่บอกว่า แม่บอกว่าถ้าพ่อมาช้าไม่ให้เล่นคอม เล่นกับแม่ เล่นกับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายหวยนามสกุลไม่ได้เรื่อง ที่บ้านไม่ได้รวยแมวที่บ้านไม่ได้เชื่องนาฬิกาปลุกผมก็ลุกขึ้นมาเลื่อนตื่นมามัน
รู้ไหมว่าเธอน่ารักตอนเมาทารารัดเบาเบาแต่ไม่ตกหลุมรักคนเมาไม่เอาหรอกฉันรู้ว่าเธอน่ารักจะตายเธอมีผู้
แค่เธอเดินเข้ามาก็ทำให้ใจของฉันละลายมันละลายละลายอยากจะกลืนกินเธอทั้งตัวเธอไม่ได้มากับใครใช่ไหมหรือว่ายังไงเธอชอบอะไรอ่ะอ่ะบอกฉันและฉันจะหาให้เธอ แค่เธอเดินเข้ามาก็ทำให้ใจของฉันละลายมันละลายละลายอยากจะกลืนกินเธอทั้งตัวเธอไม่ได้มากับใครใช่ไหมหรือว่ายังไงเธอชอบอะไรอ่ะอ่ะบอกฉันและฉันจะหาให้เธอ
สวัสดีครับคุณชื่ออะไร บ้านคุณอยู่ที่ไหนกันนี่ผมไม่ส่งได้ไหมสัปดาห์ละ everything for my ay ay
แค่เธอเดินเข้ามาก็ทำให้ใจของฉันละลายมันละลายละลายอยากจะกลืนกินเธอทั้งตัวเธอไม่ได้มากับใครใช่ไหมหรือว่ายังไงเธอชอบอะไรอ่ะอ่ะบอกฉันและฉันจะหาให้เธอ
เธอกับฉันเราเป็นอะไร ช่วยบอกฉันที อยากรู้สายตาที่เธอมีให้กัน มันหมายความว่าอย่างไร
เคยคิดก็ว่าแบบเวลาถ้าเฮาชอบไผอะนะ คือแบบ เขาบ่ชอบเฮาเว้ย แต่เวลาเขามาจีบเฮาอะคือเฮาสลีปเว้ยเล่นตัวบ่เอาเขาเฮ้ยงงตัวเก่าว่ะ
A B C D Alphabet T The singles
ตัวเล็กน่ารักยิ้มที่มันเก็บคิดคิดเธอทำหัวใจผมละลายคลายมันติดพิษเธอใส่แล้วมันทำหัวใจจะวายทุกคนว่า
กินเหล้าอ่ะ
บ่กิน
ยังมากิน
เหล้ามันขม
เหล้ามันขม มูได้ว่ามันขม
เขาใส่ น้ำมะขามป้อมลงไปในเบียร์
ถึงวันเป็นมีพอใจมาคอยเฝ้า เป็นจะอีแล้วคงบดีไปไว้ใจ เคยกินผักกาดจอบอกเคยกินพิซซ่า
เธอเขาอยากได้เสื้อผ้า พาเขาไปซื้อเสื้อผ้าหน่อย
เป็นเด็กดียัง
เป็นแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่
เมื่อวานดื้อ
เขาขอโทษ
เดี๋ยวพาไปก็ได้
ปะลองปะลองปะลองปะชิงปะชิงชิงปะชิงชิงชิงปะชิงชิงปะชิงชิงชิงขอเป็นหยังก็ได้ปะลองปะลองปะลองปะชิงปะชิงชิงปะชิงชิงชิงปะชิงชิงปะชิงชิงชิงคอยจัดให้ตามใจ
ดี เจ Full Remix.
แม่ขอตาแม่จะไปโรงเรียน
สิบห้าบาทพอบอ
ที่หาบาพ่อบอโอ้ตายแล้วใช่ไหมชีเห็ดกับอิม
บอกอย่าจมหลายหนูกับเมื่อยฟังคือกันบัดนี้เจ้ามันเอาคำอย่างมาด่าหนูหนูก็บอกว่าถ้วยไปเยอะแล้วก็ไว้นั่นน่ะหนูสิล้างให้อยู่หนูก็ว่าสิแหละไปที่นี่แล้วก็โอ๊ยลีทามึงน่ะไม่ได้กินฮอดเขาหรอกให้กูเนี่ยมันมีจานใบเดียวแม่พ่อใหญ่
เย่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 กันมากี่ครั้งแล้วเขาก็เทโอเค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 มึงพูดอย่างนั้นแต่มึงก็เซกูรู้มึงสาวเขามาเดิมมามาเห็นว่าเขาทิ้งไปประกาศตาโดนทำร้ายจิตใจด้วยวาจาถ้าจะจบกันไปก็
ชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบแววตาแบบนี้ชอบรอยยิ้มแบบนี้ก็ชอบคนนี้โอ้
จะเอาแบบนี้จะเอาที่เป็นแบบนี้
กินข้าวคนเดียวไม่อร่อย มากินข้าวด้วยหน่อย ไม่ได้อร่อยแต่อยากให้มา ไม่ใช่คนใจง่าย แต่ถ้าอยากได้อะก็จะให้ ถ้ามินว่าน่ารัก มารักเราเปล่าล่ะ
จะกลับไปคุยทั้งอำเภอ ถ้าเกิดว่าเธอนั้นยังไม่สนใจเรา จะกลับไปคุยกับเขา จะลบไปหาเด็กเก่า จะเจ้าชู้เหมือนเดิม จะไม่เอาเธอแค่คนเดียว
เป็นคนเขาหาว่ามีแฟนฉันมักจะลบสายตาทำเป็นไม่รู้เรื่องเลยไปฟังที่ใครพูดมาเกิดมาก็เพิ่งจะเคยได้ยิน ก็ฉันไม่รู้จริงๆ ไอ้ที่ไปเจอมาน่ะจำผิดหรือเปล่า
เธอช่างสวย บาดตาใครผ่านมาแล้วก็เป็นต้องจ้องมอง โอ้โหอมวย
จางมาสบตาทั้งชีวิต น้องจะคิดเท่าไหร่ ก็พี่มีแค่หัว
ว่างไม่มีใครว่าจ้างเมียมึงเลยมาหากูอยู่หน้าบ้านทำเงินทั้งเดือนมากกว่ามึงทั้งปี กูดังไปทั้งเมืองมึงไม่ดังสักทีก็รู้ทั้งรู้ว่าพวกมึงอิจฉาแต่มึงไม่ยอมรับกันสักที
Put a trust in a bitch, ayy. Always with my clique, ayy. Last time that I seen her, seen her on a ninja dick, ayy.
ทุกคนคะคือเราสองคนหลงทางนะคะณตอนนี้ หาทางกลับโรงแรมไม่เจอนะคะ
จำชื่อโรงแรมไม่ได้ค่ะ
จำชื่อโรงแรมก็ไม่ได้นะคะ
Mister Rice and Mister F R Club Thai on the mix.
ว่าไงวัยรุ่นจัดไป